เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางบัวแก้วสุกใส ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการสร้างและจัดการเว็บไซต์สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในการจัดการศึกษาในทศวรรษที่ 21 เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สืบเนื่องจากในปีการศึกษา 2565 ผู้วิจัยได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาการสร้างและจัดการเว็บไซต์ หลังจากมีการสอนไปแล้ว 1 หน่วย พบว่าการเก็บคะแนนครั้งที่ 1 หลังการ จัดการเรียนการสอน มีนักเรียนมีผลการเรียนต่ำกว่าเกณฑ์ 70% ของคะแนนเต็มจากที่ผู้สอนได้กำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละ 40% ของทั้งห้อง ดังนั้นผู้วิจัยทำการศึกษาถึงรูปแบบกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่ง ผู้วิจัยได้ศึกษามาแล้ว 2 รูปแบบ ที่ตอบสนองการจัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ก็คือ Macro Model กับ PBL Model นะคะ เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อพัฒนาและหาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาการสร้างและจัดการเว็บไซต์สำหรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด 80/80 2. เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาที่เรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model ในรายวิชาการสร้างและจัดการเว็บไซต์ กรอบแนวคิดในการวิจัยตัวแปรต้นได้แก่ การจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model วิชาการสร้างและจัดการเว็บไซต์ ตัวแปรตาม 1. ประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model 3. ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2/2565 คณะบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี จำนวน 8 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้นจำนวน 190 คน กลุ่มตัวอย่างเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 2 สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ภาคเรียนที่ 2/2565 ที่เรียนในรายวิชาการสร้างและจัดการเว็บไซต์จำนวน 38 คนที่มาโดยการเลือกแบบเจาะจง ขั้นตอนการดำเนินการ มีการ จัด รูปแบบการจัดการเรียนรู้นะคะผสมผสานกันระหว่าง Macro Model กับ PBL Model นะคะจนได้กิจกรรมการเรียน ออกมาในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model ผลการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model ประกอบไปด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบ Macro and PBL Model แผนการจัดการเรียนรู้ จำนวน 4 หน่วย และการวิเคราะห์ประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model การวิเคราะห์หาค่าดัชนีประสิทธิผลของการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model ตอนที่ 2 เป็นตารางของการวิเคราะห์เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียน ตอนที่ 3 เป็นผลการศึกษาความพึงพอใจของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรที่วิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 2 ที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model รูปแบบและแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Macro และ PBL Model มีประสิทธิภาพเท่ากับ 87.57 ทับ 87.63 สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน 80/80 และมีค่าดัชนีประสิทธิผลคิดเป็นร้อยละ 79.94 แสดงว่าผู้เรียนมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น สอดคล้องกับงานวิจัยของสุภาพร มูฮัมหมัด 2 ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญ ที่ระดับ 0.05 สอดคล้องกับงานวิจัยของบุรินทร์ แก้วประพันธ์ และ วิสุภาพรสะดวกดี 3. ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model อยู่ในระดับมากที่สุดค่าเฉลี่ยที่ 4.55 สอดคล้องกับงานวิจัยของณภูผาโพธิมา ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป ควรส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Macro and PBL Model ในการเรียนในรายวิชาอื่นๆต่อไป เพราะว่า ผู้เรียนได้ศึกษาเนื้อหาด้วยตนเอง แล้วผู้สอนคอยช่วยเหลือผู้เรียนเมื่อเกิดข้อสงสัยซักถามทำให้ผู้เรียนมีการกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น สามารถปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น ควรมีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Macro and PBL Model กับการสอนรูปแบบอื่นๆ เพื่อนำมาเปรียบเทียบว่าวิธีใดจะเหมาะสมกับการเรียนการสอนมากที่สุด และนำมาใช้ปรับปรุงกับการสอนในคราวต่อๆไป